เฮ้ย เฮ้ย น่าตก เฮ้ย เฮ้ย น่าตกใจจริงๆ ไม่นึกเลยว่า ผู้ทำพันธสัญญาพลังแห่งความมืดกับข้าในครั้งนี้ จะเป็นเพียงเด็กสาวตัวน้อยแค่นี้ เอาละ ทำไมเจ้าถึงต้องการพลัง <laughs> เรียบง่ายดีนะ ได้สิ เรามาทำพันธสัญญากัน ได้สิ เรามาทำพันธสัญญากัน แต่ว่าระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ เพราะว่าเจ้าจะต้องถูก เพราะว่าเจ้าจะต้องถูกกลืนกิน เพราะว่าเจ้า เพราะว่าเจ้าจะต้องถูกความมืด เพราะว่าเจ้าจะต้องถูกความมืดกลืนกินเป็นแน่ <laughs> ให้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะ เพราะถ้าฝืนไปมากกว่านี้ล่ะก็ เจ้าจะรับภาระหนักเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบบอกทันทีเลยนะ เช่นถ้าเกิดปวดหัวหรือว่าวิงเวียนศีรษะขึ้นมาแล้วก็ต้องหยุดการต่อสู้โดยทันที หลายปีต่อมา หลายปีต่อมา